ข้างนี้ค่ะ เราดึงข้างหลังน่องตึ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 งไปข้างในทีหนึ่งก้มยืดค่ะค่ะ แฮมสตริงด้วยมันจะได้ยืดหลังหลังค่ะ ค่ะอ่ะไม่ข้างหน้า อ่า ยืดน่องตึงข้างหลัง เราจะได้รู้สึกได้ว่า เออน่องเราตึงตูดเราตึงใต้ก้นใต้แก้มก้นนะคะมันจะตึง ค่ะ ค่ะ ใต้แก้มก้น
เนี่ยง่วงนอน
ค่ะ
ยากินยาแก้ง่วง
ไปด้านข้าง ยืดค่ะ ด้านนี้ตึงด้านนี้ตึงไปด้านข้างเปลี่ยนใหม่ข้างหนึ่งด้านนี้ตึงค่ะด้านขาไปอีกตรงนี้มันจะตึงถ้าไม่ตึงแสดงว่ายังทำมาถูก ค่ะ ทีนี้ไปข้างหลังค่ะ ไปข้างหลัง ข้างหลังไประวังมือด้วยแล้วกันอย่าเอามือไปเช็ดหน้านี่ส่งแขนไปหายใจเข้า ออกค่ะ อีกที่ ไป ยกขึ้นฮึบ เอาใหม่ส่งหลังอีกข้างหนึ่งค่ะ ส่งหลังหัวเข่าข้างหน้าเป็นตัก ส่งแล้วนะ หายใจเข้า อีกทีค่ะ ดึงสองสามฮึบ ยังไม่ต้องขึ้น รีบขึ้นไปไหนยกก้นขึ้น ยกขึ้น อ่ะอีกทีค่ะ กำลังสบาย อย่าพักทำไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะลง ฮึบมือกด พื้น ยกมือขึ้น ดึงตัวขึ้นฮึบ อีกทีเก่งมากลงอีกทีตึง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 ลงแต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 งเดี๋ยวพี่ไม่ได้แล้วพี่ โอเคไม่ต้องทำท่านี้ก็ได้ยกตัวขึ้น ฮึบ เห็นไหมคะมันจะได้ตรงเนี้ย อ่าทีนี้อีกข้างค่ะ อีกข้าง ฮึบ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 ก้ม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 ฮึบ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 อีกข้างค่ะ ฮึบก้ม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  อีกทีค่ะ ตะแคง ตะแคงตะแคงตะแคงก้ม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 แตะ แตะ ขึ้น ขึ้นอีกข้างหนึ่ง ฮึบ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 แตะแตะแตะ แตะแตะแตะอีกทีนึงค่ะ ฮึบ ฮึบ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  ฮึบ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  ฮึบ แตะไว้ ขึ้นทางนี้ค่ะขึ้น ฮึบ ฮึบ ฮึบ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 ขึ้นอื ยกหนึ่งยกสองยกสามยกแขนสุดเราสุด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 และสุดและสุดและสุดย่อลงย่อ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 และย่อและย่อและย่อหุบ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 และหุบและหุบและหุบชัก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 หุบหุบและหุบและหุบและหุบตบยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้นยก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 กลางออกกลางออกหมุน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 กลับหมุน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 กลับหมุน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 กลับหมุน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 กลับตบตบยังมีจุดหมายตบยังมีจุดหมายค่ะตบตบล่างตบยังมีจุดหมายเอาไปส่งอื้อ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 อ่ะหมดท่าเอวจะเปิดเพลงแล้วอ่ะยกไปไปนะสามสองหนึ่งไปกันค่ะเออเออเออ
I don't need no diamond ring, I don't need no Cadillac car. I just wanna drink my river wine
แปดหลัง
down in the lightning bar, down in the lightning bar. Oh, some man play Porsche and say,
ห้าหน้าหน้า ไป
I don't care about yours. Just wanna drink my river wine, I wanna have my good time,
เจ็ดแปดไปหน้า
have my good time.
หก
I don't need no diamond ring, I don't need no Cadillac car.
เจ็ด เจ็ดเจ็ด เออ เออเออ หลัง
Just wanna drink my river wine down in the lightning bar, down in the lightning bar.
แปด ห้าสี่สามสองหนึ่งข้ามอยู่ที่แอโบ
I got a body, don't give me at all. Place my living a little more, so just
โอ้ได้เราจะมาที่ค่ะด้านข้าง
I don't need no diamond ring, I don't need no Cadillac car.
ไปเออ
Just wanna drink my river wine down in the lightning bar, down in the lightning bar. A hundred percent good alcohol, baby. Just wanna drink my river wine.
ล้างล้างล้างไปเออ หลังแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไป ยกขวา ไปเออ ยกยกขาลงค่ะหนึ่งสองสามสี่
I don't need no diamond ring, I don't need no Cadillac car.
ไป
I just wanna drink my wine down in the lightning bar, down in the lightning bar.
สาม
I don't need no diamond ring, I don't need no Cadillac car. I just wanna drink my wine down in the lightning bar,
เราจะแตกใหม่ ห้า
down in the lightning bar,
หน้าแปดข้างแปดหลัง สองไปเออ
in the lightning bar.
ห้าหกเจ็ดแปดครับ ห้า เจ็ดแปด ห้าหกแคมเบอร์เจ็ดแปด ห้า หก เจ็ดแปดครับได้ ห้า หก เจ็ด แปดครับ หก เจ็ดแปดหัวเข่า เจ็ดแปดด้านหน้า หกเจ็ดแปดหลัง ห้าหกเจ็ดแปดด้านหน้า ห้าหกเจ็ดแปดหน้า ห้าหกเจ็ดแปดหน้าโบ หน้าโบช้าช้าเออ โอเค ครับ สามสองหนึ่งสองห้า สามสองหนึ่งแปดลงมาเออ ห้า สามสองหนึ่งลงมาเออ สามสองไปล่างเร็ว
Rising on the moon as the sun goes down.
สามสองหนึ่งลงเริ่ม สามสองหนึ่งยกเว้นมือขวาข้างเดียวเริ่ม สองมือ ห้าหกเจ็ดแปดลง เจ็ดแปดสองข้าง ห้าหกเจ็ดแปดเก้าล่างล่างค่ะ สองมือ ห้าหกเจ็ดเจ็ดแล้วก็เจ็ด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 แปดไป อ่าเริ่มเป็น แม่โบช้าค่ะไป แล้วเราจะมือจะเดินมาด้านข้าง โอ้ย เริ่มเริ่มเป็น ไปด้านหลังด้วยขาขวา ยังไม่พร้อม พร้อมขาขวาไปเริ่ม เราจะออกจาก เราจะออกจาก ด้านหลังออกแบบนี้ค่ะ โอ้ โอเค ยกขาและยกขาด้วย ยกขาหน้าแล้วยกขาหลังด้วยขาขวาพร้อมไป ยกขาหน้าใหม่ด้วยขาขวายังไม่พร้อม ไปพร้อมเออ เออ เออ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 พร้อมยกขาขวาเหมือนเดิมยกหลังไป มาจากไปด้านข้างยกขาด้านข้าง ไป อ่าโอเค ครับโอเค
ไม่อยากคงจะ ไว้มาที่บ้านนี้ มาเลยตัวไม่เคยประเดี๋ยวเจอที่ ทำไม คนดีมาที่มา ไม่อยากคงจะ ไว้มาที่บ้านนี้ มา เลย เจอเลยเจอมาเจอที่เขา มา นี้ มา เลยยังไม่เคยเป็นเราที่ แบบนี้ก็ดี จะติดใจ มา เลยตัวไม่เคยไปเจอที่ ทำไม ตัวสิมาคนดีมาที่มา ฉันให้ไว้หน่อย ไม่เอา ไม่ ไม่ มาที่บ้านนี้ มา เลยตัวไม่เคยไปเจอที่ ทำไม อยู่กับเอาอยู่มาสิมาคนดีมาที่มา
หนึ่งสอง สามสี่ โอเค โอเค ย่ำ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  โอเคครับ สมมติก่อน สมมติก่อนยืดตัวเต็ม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 ยืดตัว ห้า ลง ขึ้นบนลงล่าง ขึ้นบนลงล่าง ท้องสิท้องสิท้อง ลง วัดขึ้น โอเคกางขาออก เงยหน้าขึ้นงั้นก็เอาค้างยืดออกมาอู ค่ะอีกทีนึงค่ะ เอามือซ้ายแตะตาตุ่มขวา ย่อเข่าได้ ฮึบ ฮึบ ฮึบค่ะย่อเข่า เป็นตรงแต่พื้นไว้แต่พื้นไว้ ยืดยืดค่ะยืดตัวไม่ต้องทำนะ ทีค่ะ อือ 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 ใหม่ ไป กางขาออกสิจะทำอย่างนั้นกางขาออกสิ ให้ขามันเป็นอย่างนี้ อ่ะ แต่ไว้ค่ะยกขึ้น โอเค หายใจเข้า อ่า เข้า แขนแขนแขนสมมติ แขนสมมติเลยนะ อ่าค่ะ ก็ สมมติสมมติ สมมติสมมติสมมติ อ่า โอเค ขอบคุณครับ